สวัสดีครับ พบกับช่อง BRIO DIY นะครับ สำหรับวันนี้ เป็นคลิป เปลี่ยน บังโคลนซุ้มล้อ นะครับ ปกติชิ้นส่วนตรงนี้นะครับบังโคลนซุ้มล้อเนี่ย จะไม่ค่อยชำรุดเสียหายนะครับ แต่ก็จะมีกรณีเช่นรถเกิดอุบัติเหตุมาโดนชนมาหรือว่าอุบัติเหตุอย่างอื่นนะครับมีเหตุจำเป็นที่ต้องให้เปลี่ยน ตัวบังโคลนซุ้มล้อทีนี้รถผมเนี่ยเผอิญไปเกิดอุบัติเหตุมานิดหน่อยครับ บังโคลนซุ้มล้อตรงเนี้ย มันหลุดไปทั้งชิ้นเลยครับ หลุดไปทั้งชิ้นเลย ผมก็เลยไปเบิก อะไหล่จากศูนย์มานะครับ part number นี้ ด้านซ้ายนะครับอันนี้ด้านซ้าย ไปตัวนี้ไปเบิกจากศูนย์มาก็ ราคาหกร้อยหกสิบบาท นะครับ หกร้อยหกสิบบาท เดี๋ยวผมอ่า ราคาหกร้อยหกสิบบาทแล้วก็จะมีน็อต ในเซ็ตมันนะครับ ในเซ็ตมันจะมีน็อตทั้งหมด สิบสามตัวนะครับทางทางทางฝ่ายอะไหล่เขาจัดมาให้เป็นเซตเลย นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวพุกพลาสติก เดี๋ยวจะมี หน้าตาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับว่าราคาเท่าไหร่อะไรบ้าง เมื่อกี้ที่แจ้งไปอ่ะแจ้งแจ้งผิดนะครับต้องขอโทษที มีพุกกับพลาสติกรวมทั้งน็อตในเซตนะครับทั้งหมดสิบสามตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละ part number นะครับตัวแรก part number นี้นะครับ จะเป็นน็อตเกลียวปล่อย นะครับแบนๆธรรมดา ตัวนี้ ราคายี่สิบเอ็ดบาท ตัวที่สอง part number นี้นะครับ เป็นเกลียวปล่อยเช่นกันแต่ตัวนี้จะมีแหวน และน็อตจะเป็นทรง ทรงเหมือนมนๆนะครับ ตัวนี้ราคาสี่สิบสองบาท ต่อไปตัวที่สาม part number นี้ จะเป็นพุกพลาสติกนะครับ ตัวจะเป็นเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ตัวนี้ราคาสามสิบเอ็ดบาทใช้ทั้งหมดสามตัว ตัวสุดท้ายตัวที่สี่ part number นี้นะครับ เป็นพุกพลาสติกเช่นกันไอตัวนี้ หลายๆตัวในในรถเราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคาตัวละสามสิบห้าบาท นะครับ รวมน็อตทั้งหมดอ่ะในเซตเนี้ย รวมค่าน็อตก็อยู่ประมาณ หก เดี๋ยวผมจะบอกแจ้งราคาทีแล้วกันราคารวมประมาณอยู่ที่ประมาณหกร้อยอ่ะน็อตเซตเนี้ยซึ่งราคาพอกับตัว ตัวนี้ชิ้นเดียวเลย เนี่ย ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งมันหลายบาท อย่างตัวนี้ใช้แปดตัว โอ้โห ก็ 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 ก็เยอะอยู่ นะครับ โอเค สำหรับบังโคลนซุ้มที่ของท่านใดถ้าเกิดมีชำรุดหรือเสียหายนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วด้วย ไม่ได้เข้าหน้าฝนดิจะเข้าหน้าฝน นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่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 ติดหรือไม่แก้ปัญหา ที่ตามมาคือ พวกฝุ่นโคลนผงฝุ่นเศษหินต่างๆเนี่ยจะเข้าตรงช่องนี้นะครับเนี่ยตรงนี้รูมันจะทะลุไปถึงข้างบนเลย ฐานแบตแบตเตอรี่นะครับเศษทรายเศษหินอะไรก็จะเข้าไปตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็มีช่องตรงนี้ ข้างประตู ตรงนี้จะเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะเปิดตรงประตูนี้ให้ดู เห็นไหมครับ ผมวิ่งลุยฝนมาเศษเข้ามา เต็มเลย ถ้าเราไม่มีแผ่นตัวนี้มันจะเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าเข้าห้องโดยสารไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมี มันมียางยางตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้จะสกปรกเนี่ยเศษหิน นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ต้องทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะใส่แผ่นเข้าไป นะครับ โอเควิธีการใส่คงไม่ยากตรงนี้ นะครับเพราะว่า ใส่ตาม ตามรู ตรงนี้ มันจะมีรู ซึ่งน่าจะไม่ยากเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูโอเคนะครับ อันอันแรกนะครับน็อตที่เป็น เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้หนึ่ง สอง สามฮะเพราะว่ารูรูมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ อ่าจะอยู่ตรงนี้สามตัว นะครับ ส่วน พุก พุกที่เป็นกลมๆแบบนี้ ครับ ก็ตามรูเลยครับตามรูที่ที่ที่ทางบางไอ้ตรงบังโคลนมันมีให้ที่เป็นรูกลมๆครับ อ่าใส่ได้เลย รู้สึกว่าน็อตที่ศูนย์จะจัดให้ผมขาดไปหนึ่งตัวนะครับจริงๆต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง จากที่บอกต้นคลิป น็อต แปดตัวจริงๆต้องมีเก้านะครับเนี่ยตรงนี้ผมใส่ไม่ไม่ครบขาดไปรูหนึ่ง ส่วนน็อตเกลียวปล่อย น็อตเกลียวปล่อยนะครับก็ใส่ ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะไปใส่ ข้างล่างตรงนี้อีกหนึ่งตัว นะครับก็ครบนะครับน็อต แต่ว่าขาดตัวนี้ไปรูหนึ่งช่างมันไม่เป็นไรแค่ตัวเดียว เดี๋ยวค่อยไปซื้อซื้อมาใส่ใหม่ก็ได้ครับตัวนี้ โอเคโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผมขอใส่ตรงนี้ก่อน ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แนบสนิทดี ครับ ก็เผื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากจะเปลี่ยนซุ้มบังโคลนนะครับ ก็ ราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ติดตั้งง่ายไม่ยากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ